หมวกโค้ทนะคะลด 40% ว่าถูกแล้วลดเพิ่มเห็นว่า 25% ถ้าซื้อกระเป๋าแล้วเพิ่มอีก 1 ชิ้นลดเพิ่มอีก 10% เหมือนได้ฟรีเลยอะ 3,700 บาท ลดแล้วเหลือประมาณ 1,700 บาททั้งหมดนี่เลยอะ
คนไทยต่างชาติ tax free ด้วย
โอ้ลดเพิ่มอีก 10% ใช่ป่ะเพราะ refund ได้กิ๊บไปมาหลาย outlet แล้วนะ
โอ้โห tax ถูกมากจริงๆ
ก็ไม่ถูกขนาดนี้นะมิจิถูกระดับ 50 60 70%
70ด้วย どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองีนะคะ
กินอยู่ ด はいはい
วันนี้นะคะกีกับมิจิเราจะพาทุกคนมา
はいよ
เอ้าท์เลต
あれ
เปิดใหม่นั่นเองนะคะ ที่สำคัญอยู่ใกล้โตเกียวด้วย
ねはいよ
เราก็มาครั้งแรก ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
行きましょう。
โอ้เอ้าท์เลตใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วก็สวยมาก
สวยมากเลยนะคะ ที่นี่เป็นเอ้าท์เลตเปิดใหม่
นะ
ก็จริงๆก็เปิดได้ครบปีพอดีนะ เปิดมาเดือนตุลาคมวันที่ 20 เมื่อปี 2022 นะคะ เดี๋ยวบอกชื่อเอ้าท์เลตก่อน เอ้าท์เลตนี้นะคะ มีชื่อว่า Fukaya Hanazono Premium Outlet นั่นเองนะคะ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดวันนี้จำข้อมูลได้
วันนี้ข้อมูลเยอะ <laughs> ไม่จะไม่มีข้อมูลนะครับวันนี้
ไปเดี๋ยวเดินดูร้านค้าก่อน อุ้ยร้านค้าแบบสวยมากทุกคนดูอะ ตรงข้างบนนะคะจะเป็นเหมือนตรงหลังคาเนี้ยเก๋มากเลยนะ มาถึงได้ก็คือจะเจอกับช็อป Adidas ก่อนเลย ว้าว ในช็อป Adidas ของเยอะมาก ทุกคนดูนี่ ช็อปใหญ่มากเลยนะคะวิรองเท้าถูกมากทุกคนดูคู่นี้ 1,250 บาท ถูกมาก และอย่างคู่นี้ 1,000 บาทจ้า ถูกมากอะกำเงิน 1,000 บาทนะคะ มาซื้อที่นี่ได้เลย ดู มีหลายสีนี่ก็ 1,000 บาทหมดเลยนะ แล้วทุกคนดูคู่นี้ สุดยอด ตีเป็นเงินไทยถูกมาก 875 บาท ของเยอะมากเลยนะมิจิ
คนเยอะมากจริงๆมีรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าด้วย
โอ้โห ทุกคนดูร้านนี้ ลดแรงมาก ลดสูงสุดเห็นไหมจ๊ะซ้ายมือ 50% กันไปเลย ส่วนแบรนด์เสื้อผ้านะคะ อย่างพวก United Arrow แบรนด์เสื้อผ้าคือเยอะมาก และตรงโน้นยังมีรองเท้าแบรนด์ของอเมริกา คอรฮานนะคะ ใส่ดีมาก ใส่กระเป๋ามาร์คจาขอบก็มีจ้า
มากจากครบ เนี่ยมีอีโหเยอะนะ
ทุกคนดูบรรยากาศสวยปะเขาจะมีเหมือนสวนตรงกลางแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะแบบมานั่งเล่นได้ บรรยากาศดีมากเลยอะ แบรนด์เนมก็มีมิจิ
ไอโย
ทอมมี่นะคะทอมมี่ก็มี
มีโทมี่แล้วก็คาราบังไกลด้วย
อ๋อมี Calvin Klein ตรงนู้น ทอมมี่แบบเป็นเสื้อผ้าเยอะมากเลย มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ทุกคนทอมมี่นะคะ ดูรองเท้า สวยมาก แล้วลดนี่จ้ะลด 30% แล้วเมื่อกี้พนักงานบอกอะไรนะ ลดเพิ่ม
ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ลดเพิ่ม
ลด 20%
ลดเพิ่มอีก 20 ใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
โอ้โห ในนี้นะคะมีร้านค้าทั้งหมด 130 ร้านค้านะคะ เรียกว่าเยอะมาก
เยอะมากจริงๆนี่
คือในญี่ปุ่นเนี่ยมีเอ้าท์เลตเยอะมากเลยนะเมจิ และที่นี่นะคะ ใหญ่เป็นอันดับ 10 ณตอนนี้นะ ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่จริง
มีแบรนด์เยอะแล้วสวยอะกิ๊กชอบ
เนี่ยสวยมาก
ชอบไหมมิจิที่นี่
ชอบ
มิจิเอาเงินมาไหม
มีกงที่คิกไม่จะไม่มี
มีเงินอยู่ที่กิ๊กใช่ไหม
ใช่ โทริบา
นี่จ้า ใครใส่แบรนด์เนม Michael Kors นะคะโหช็อปนี้เลิศมาก อันนี้เป็นของผู้ชายเลยอะแล้วฝั่งนี้มีของผู้หญิงด้วย ไปมิจิลองเข้าไปดูนิดนึงโหช็อปใหญ่มาก ทุกคนลด 50 และลดเพิ่มอีก 30 นี่แทบจะได้ฟรีแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ทุกคนเป็นกระเป๋ายาวนะคะ แล้วแบบมีหลายสีมาก มีกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะ ราคาถูกมาก ใบหนึ่งประมาณ 4,900 ยังไม่หมดตามต่อด้วย Tory Burch ช็อปสวยมาก Tory Burch เขาช็อปใหญ่มากเลยมิจิดูนะ
โอ้สักใหญ่นะครับ
ถ้าดูนู่นไปถึงนู่น มิจิสนใจซื้อให้กิ๊กสักหนึ่งไหม
เล็กเตะครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เล็กเตะครับ
ทำไมวันนี้มันใจดีจังวะ
ทำไมไม่ใช่ใจดี แล้วแต่อารมณ์นะครับ
แปลกๆนะมิจินะ แปลกๆนะวันนี้ใจดีแปลกๆสงสัยจะได้เสียตังค์หรือเปล่าแต่มิจิบอกว่าก็ตังค์มิจิอยู่ที่กิ๊กอะ
อะไร อะไร วันนี้ไม่มีตังค์
<laughs> เพราะอะไรทำไมถึงไม่มีตังค์
เอ๊ะมันติดแต่ไหนครับ
ไม่ได้เอามาเหรอ
อืม
ก็ตังค์มิจิอยู่ที่กิ๊กอะก็ตังค์มิจิอยู่ที่กิ๊กอะ กระเป๋าตุ้ง <laughs> ชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยทุกคน รู้สึกว่าคนไม่เยอะด้วยนะ
อืม คนน้อยมาวันนี้วันธรรมดา
วันนี้วันธรรมดานะคะ
แล้วก็ตอนเช้าด้วย
เรามาวันจันทร์
น่าจะคนน้อยนะ
คนน้อย จริงๆที่นี่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวเลย อยู่ที่เมืองฟุคายะ จังหวัดไซตามะนะคะทุกคนน่ารักมากอะดูดิ เขาจะมีโซนแบบที่นั่งแล้วมีของเด็กแบบเนี้ย แต่เก๋มาก มานั่งยังเก๋ดูนี่ ที่หลบยังสวยเลยอะ นี่ใครอยากได้พวกของฝากของกิน อันนี้เป็นน้ำสลัดต่างๆนะคะซื้อที่นี่ได้แล้วถูกมากเห็นปะเซลล์ 50% ไปเลยจ้ะ ทุกคนไนกี้ถูกมาก
เยอะมาก
นี่ 1,900 จ้า อันนี้คือเอ้าท์เลตแต่แก สุดยอดสุดปังนึกว่าอยู่ช็อป เมจิ เมจิ จับอะไรอยู่อะ
มีแพนด้าด้วย
มีแพนด้าด้วยจ้า แล้วดูสวยๆทั้งนั้น อันนี้คือเอ้าท์เลตอะเนี่ย
เนี่ยสุดยอดนะ
สุดยอด ในนี้นะคะเขายังมีร้านอาหารมากกว่า40ร้านเลยนะแล้วก็จะมีร้านอาหารแบบชื่อดังร้านอร่อยของจังหวัดไซตามะมาอยู่ที่นี่ด้วย
โอ้โหสุดยอดดีมาก
โอ้โห มีหลายโซนมากทุกคนดูตรงนี้นะคะสามารถเดินทะลุได้เมื่อกี้เราเดินฝั่งนู้นไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วก็เดินทะลุมาตรงนี้เนาะ
เนี่ยแต่วันนี้คงกินเยอะนะ
แถวนี้ของกินเยอะ
เนี่ย
เดินง่ายด้วยนะมิจิ
เดินสบายมาก
ตรงนี้นะคะจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต วิดีมากเลยอ่ะใครอยากได้ของกินซูเปอร์มาร์เก็ต outlet ก็มีในนี้จะมีพวกขนมทุกคนแต่ว่าก็จะมีหลายๆจังหวัดนะอันนี้กิ๊บไม่เคยเห็นเลยอ่ะแต่เขาเขียนว่าเป็นของฮอกไกโดแล้วก็อันนี้เป็นเซมเบ้กุ้งอุ้ยราคาไม่แพงนะทุกคนที่นี่ประมาณ150 ห่อใหญ่
普通だね。
เนี่ยซื้อไปเป็นของฝาก อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะทำมาจากผัก มีหอมหัวใหญ่แล้วก็จะมีแครอท ราคาแบบหลักร้อยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นไวน์ญี่ปุ่นนี่ถูกมากนี่ขวดละ500อันนี้ขวดละ300 300ถูกปะ นี่ดูขวดแบบหรูหรา500 บาทจ้ะวิมิจินี่ถูกมาก
โอ้มีเกียวด้วย
มีแก้วด้วยชานดองนะคะเป็นแชมเปญอันนี้แพงมากเลยนะแต่พอมาอยู่ที่นี่ประมาณ 1,000 บาทถูกเนาะ แล้วแถมแก้วด้วยถูกมากอยู่บ้านเราขวดหนึ่งประมาณแบบ 3-4 พันอะ มาอยู่นี่1,000 เดียวมีแบบเซ็ต3 ขวดก็มีแถวนี้ถนัด โอ้ยทุกคนโค้ด ใจมาก
ใหญ่มากตั้งแต่ที่นี่ถึง
ถึงไหน
นู่น
โอ้ดูดิท่าไหนนี่ถึงนู้นโค้ดหมดเลยไหมเจ๊
นู่น ใช่โคตรหมดเลย
โอ้โห
โห
อยากให้เข้าไปดูไหมทุกคนถ้าอยากให้ดูกด1ไม่อยากดูกด2เอาทุกคนกด2 เหรอ
ไม่ใช่ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
เอาไม่ใช่ไลฟ์สดเหรอ
อ่ะ
<laughs> ทุกคนบอกอะไรของมัน ไปเข้าไปส่องราคา ฝั่งนี้จะเป็นโซนของผู้ชาย
อืม
ทุกคนอันนี้จะเป็นกางเกงสวยมากแก นี่มีเสื้อแบบนี้ด้วยนี่มีแจ็คเก็ตอันนี้เอ้าท์เลตอ่ะเนี่ยทุกคนดูหมวกลด 40%
ไม่ใช่แค่40%
ไม่ใช่แค่40อ่ะลดยังไงอ่ะ
ลด40%และ
และ
ลด25%อีก
เพิ่ม 25% โอ้ตายแล้วทุกคนหมวกโค้ทนะคะลด
โอ้โหสุดยอด
40% ว่าถูกแล้วลดเพิ่มเห็นว่า 25% นี่แบบหมวกโค้ทนี่เหลือราคาหลักพันเองนะจ๊ะ โหคุ้มมากเลยเนาะ
นี่
และนี่อะไรเนี่ยไม่จี 10%
ลด50%ก่อน
อ่ะลด 50%
แล้วก็บวกลด25%
ลดเพิ่มอีก 25%
แล้วก็ถ้าซื้อกระเป๋าและอีกหนึ่งอันก็ลด10%อีก
ถ้าซื้อกระเป๋าแล้วเพิ่มอีก1ชิ้นลดเพิ่มอีก 10%
โอ้โห
เหมือนได้ฟรีเลยอะ
สุดยอดนะ
โค้ดสาขานี้ลดโหดลดหนักมาก โอ้โห หมวกโค้ทนะคะ จากราคาหน้าป้าย 8,800 ลดแล้วเหลือ 3,700 บาทโคตรถูก
普通にやり。
สุดยอด นี่ลดถูกมาก หมวกโค้ทนะคะ ลด 40% และยังลดเพิ่มอีก 20% และถ้าซื้อกระเป๋าและซื้อเพิ่มเนี่ย ลดเพิ่มอีก 10% โคตรถูก บอกเลยโคตรถูกของผู้หญิงของน่ารักมากมิจิ
อืม
ทุกคนกระเป๋าใบนี้น่ารักมาก
อันนี้น่ารัก
แล้วมีสีขาวด้วยนะคะ มาดูกระเป๋าสตางค์กระเป๋าต่างๆ โค้ดแบบลดกระจายอะบอกเลย อันนี้กระเป๋าสตางค์อันนี้น่ารักมาก โค้ดลดกระจาย
เน่
ลดเยอะ
รถเยอะมาก
คุ้มมาก บอกเลยใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโตเกียวนะคะ แล้วก็สายช้อปปิ้งกำลังมองหา เอ้าท์เลตใหม่ๆ ดีๆสายช็อป
ね。
เอ้าท์เลตนี้นะบอกเลยว่าถูกใจ เพราะว่าเดินง่ายด้วยมีช็อปเยอะด้วย และลดเยอะมาก
ね
เดินมานะคะ โซนนี้แบบกลายเป็นโซนแบบ high brand นะ อย่างพวกอาร์มานี่พวก
เบซาเช่
วอซาเช่
คอช
รวมถึงนี่เลย มี Red Valentino นะคะ
ไม่เห็น
ก็มีอุ้ยตรงนี้มีอันนี้ด้วยมี New Balance ด้วย
นิวบาลานซ์ด้วย
เอาจริงปะด้วยความที่เดินง่าย มันจะเดินเป็นแบบวงกลมเลยนะทุกคน
そうだね。ดูง่ายมาก
ใช่ เดินเดินอยู่เฉยๆเงี้ย เราจะไม่กลับไปที่เดิมเลยนะ ถ้าเรากลับที่เดิมนั่นหมายความว่าครบหนึ่งรอบนั่นเองนะคะแต่นี่เดินมาพักหนึ่งยังไม่ครบรอบเลย
ใช่
เยอะมากช็อปเยอะมากโอ้ยทุกคนมีเครื่องสำอางด้วยจ้า
เยอะมาก
เดี๋ยวไปดูว่าในเครื่องสำอางใน outlet จะถูกหรือเปล่า เปิดมาก็ลด 50% เลยทุกคนดูนี่ อันนี้เป็นแม็กนะคะลด 50% โคตรถูก นี่ลดแล้วเหลือประมาณ 1,700 บาททั้งหมดนี่เลยอะทุกคนดูชุดนี้นะคะ จะมีกระเป๋า แล้วก็จะมีมาสคาร่า แล้วก็ได้ลิปสติก2แท่ง แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอายแชโดว์ป่ะ2อัน ทั้งหมดเนี้ยนี่
ถ้าคนไทยต่างชาติก็ tax free ด้วย
โอ้ลดเพิ่มอีก 10% ใช่ป่ะเพราะ
เนี่ย
refund ได้
โอ้โห tax refund ได้
โอ้โหโคตรถูก ถูกมากวิโซนนี้ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบซื้อแยกชิ้น ซื้อแยกชิ้นก็ลด 30% แต่ทุกคนดูแบรนด์ลาแมจ้า ทุกคนตรงนี้ลด 70% น่ะ ดูดิ นี่ 70% ทุกอย่างเลยอ่ะ อุ้ยนี่สวยมาก palette ตาลด 70% ดู palette นี้ของแม็กนะคะ ลด
โอ้น่ารักนะ
50% โอ้นี่สวยมากลด 50% ตายถูกมาก เห็นราคาไหมทุกคน
โอ้โห
เครื่องสำอางที่เอ้าท์เลตนี้ถูกมากกิ๊บไปมาหลายเอ้าท์เลตแล้วนะ
ถูกมากจริงๆอืม
ก็ไม่ถูกขนาดนี้นะไม่จิ ถูกระดับ 50 60
70ด้วย
70% โอ้โห โหดมากไม่ต้องไปซื้อในห้างมาซื้อที่นี่
ใน
แล้วทุกคนดูราคารองเท้าผ้าใบจ้า 750 บาท ดูป้ายคู่ละ 500 บาท นี่จ้ะ เป็นแบรนด์ซะด้วยนะจ๊ะดู
ช้อปปิ้งอยู่ช้อปปิ้งอยู่ ดูรองเท้า
สวยไปอีก เอ้า จับแล้วก็อยากได้เฉย ทุกคนดูคู่นี้โคตรน่ารักเลยอะคู่นี้นะคะ 750 บาท สวยปะแล้วก็มีหลายสีด้วยนะ สีขาว สีเหลือง สีม่วง โอเคทุกคน
はいよー
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเอ้าท์เลตเปิดใหม่ใกล้โตเกียวนะคะบอกอีกครั้งหนึ่งเอ้าท์เลตนี้มีชื่อว่า
ねFukaya Hanazono Premium Outlet。
Fukaya Hanazono Premium Outlet นั่นเองนะคะ จริงๆ จากโตเกียวนะคะ หรือว่าจากชินจูกุสามารถที่จะนั่งรถบัสมาได้
ね。
ประมาณ 2 ชั่วโมง 20 นาทีมาลงที่นี่เลยนะคะ
はいよ。
หรือว่าถ้าใครอยากที่จะนั่งรถไฟมาลงที่สถานีที่มีชื่อว่า
Fukaya Hanazono。
Fukaya Hanazono จากนั้นเดินมา 3 นาทีก็ถึงเอ้าท์เลตนี้แล้วนั่นเองนะคะ
ね。
โอเค ใครมีแผนมาเที่ยวโตเกียว หรือว่าเที่ยวไซตามะ สามารถที่จะมาเที่ยวเอ้าท์เลตนี้ได้ คุ้มมาก